เลยชื่อเพลงว่าสถานการณ์เป็นรองครับทั้งตัวเพลงทั้ง เอ็ม วี ปล่อยวันนี้สดๆเลยครับผมก็ สถานการณ์ แบบนี้ต้องทำยังไงมันคงไปไม่ได้แล้วเออเราไปฟังเต็มๆดีกว่า
เออโหลดได้ที่ไหนยังไงคะ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับแล้วก็ทาง iTunes นะฮะเร็วๆนี้มีให้ดาวน์โหลดกันแน่นอนฝากติดตามด้วย
น้องเต๋าล่ะ
ละครครับ
อ่า
ครับ
เครียดมากพี่พูดพี่ดูนะพี่แบบ
เป็นละครที่ต้องเสียน้ำตานะ
อ๋อปวดหัว
อาทิตย์หน้าผมเกิดแล้ว
เกิดแล้วเหรอ
เป็นหลานย่าแย้ม
อ่า
เป็นตระกูลนี้
ทีมแยมนะ
ทีมแย้ม
ทีมย่าแย้มครับ
ในเรื่องก็ต้องเชือดเฉือนอารมณ์เหมือนทีมรุ่นพี่ๆเขา
ในเรื่องเราจะไม่ค่อยโดนกดดันครับจะเป็นยงยุทธมากกว่าจะเป็นลูกอีกคนเป็นหลานอีกคนหนึ่งที่ที่ที่เกิดจากพี่โดนัทกับพี่โรม
อืม
อืม
ตอนนี้จะโดนคนนี้จะโดนเยอะกว่าผมไม่ค่อยเท่าไหร่ผมไปจีบสาวอย่างเดียวครับผมในเรื่อง
ครับคำถามก่อนเกรงไหมอ่ะเจอพี่รัดเก้าเจอพี่เบนซ์โอ้โหตัวแม่หมดเลยอ่ะ
ตอนแรกเก่งนะครับแต่ว่าพอถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยเขา
อืม
เขาส่งอารมณ์ได้แบบ
อ่ะ
ขนลุกอ่ะแบบเราเล่นง่ายเลยอะไรเงี้ยคือแบบรับส่งอารมณ์แบบมืออาชีพมากๆตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วก่อนซ้อมที่จะเข้าฉากจริงอะไรเงี้ยเขาส่งอารมณ์มาเต็มที่ทำให้เราแบบสบายแล้วก็เขาก็หยอกเล่นคุยเล่นกับเรานะครับก็น่ารักครับคือต้องเหน่งไม่เหมือนในในละครเลยนะตัวจริงอ่ะเรียบร้อยมาก
อืม แต่พี่แต่พี่ดูพี่มุกนี่พี่แบบเปลี่ยนช่องได้ไหมฉันเครียดมากเลยอ่ะ
เนาะ เราจะมีโอกาสได้เห็นไหมคะว่า
ครับ
น้องเต๋ากับน้องอาชาจะร่วมงานกันในละครหรืองานเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จะมีโอกาสได้เห็นไหมตอนนี้เขาทำละครเขาเยอะมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงนี้ผมก็มีซิงเกิลแล้วก็เตรียมทำอะไรอีกหลายๆอย่างผมว่าในอนาคตก็เป็นเรื่องไม่แน่นอนนะอาจจะได้เห็นก็ได้ยังไงก็ให้กำลังใจพวกเราสองคน
อ่าฮะ อืม
อืมแยมถามเรื่องคอนเสิร์ตว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
มีแน่นอน
อ่า
แม่มีสบายด้วย
เออ
คู่จิ้นลูกคู่นะครับผมมีแน่นอน
มีแน่นอนเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะขึ้นไป
เออ นี่
เตรียมฟินได้เลยครับวันที่หกมิถุนายนนี้ไม่ใช่แค่โชว์คู่จิ้นอย่างเดียวนะครับจะมีโชว์แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นด้วยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเลยนะครับใน เอ เอฟ นะครับก็ใครอยากมาระลึกถึงความหลังใครที่คิดถึงบ้าน
ใช่
เอ เอฟ เนี่ยก็อยากให้มากันเยอะๆครับ
เตรียมหมอนไปด้วยจิกหมอนขาดแน่นอน
ตอนนี้ถือว่ามีการซ้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้เราเริ่มซ้อมกันแล้วนะฮะเรื่องบอกเปอร์เซ็นต์ตอนนี้น่าจะยังบอกยากเพราะว่าเราแยกกันซ้อมหลายๆส่วนเนาะเราจะไม่เห็นภาพรวม
ร้อยสามสิบกว่าชีวิตครับ
ใช่
น้อยมากไม่รู้จะซ้อมกันยังไง
กี่ซีซั่นแล้วอ่ะ
วันจริง
สิบเอ็ดครับผม
สิบเอ็ด
ทศวรรษเลยนะ นานมาก
นานเหมือนกันเนาะ
นานมาก
ขอเชิญพี่ๆไปดูด้วยนะครับ
นานมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันครบทุกคนหรือยังตอนเนี้ยแบบมาเจอรวมรวม
วันถ่ายวันที่เราถ่าย
ก็ไม่ครบ
ก็ไม่ครบใช่ไหมวันนั้น
ไม่ครบไม่ครบครับก็ยังเจอจะเจอครบกันก็วันจริงเลยครับ
วันจริงนะครับผม
<laughs> เจอเจอวันจริงเลยเพราะเราแยกกันซ้อมไงใช่
เดี๋ยว
อ๋อ
พอแยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป
สิบเอ็ดซีซั่นอ่ะยังคิดสงสัยนะว่าโอ้โหจะห้องแต่งตัวจะระเบิดอ่ะ
เยอะ
ก็บางคนดูตั้งแต่ตอนห้าขวบ แล้วตอนนี้สิบห้าสิบหกก็เป็น เอ เอฟ ก็มีรุ่นละ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ฮะ
เธอถ้าฉันดูตั้งแต่ฉันเข้าวงการแรกๆอ่ะ ฉันไปตามข่าวกินกินอินดอร์สเตเดียมอยู่เลย
เจอตามข่าวก็อายุสิบสี่ตอนนี้ก็สี่สิบกว่านานมาก
ฟีเวอร์ ฟีเวอร์เมาต้องเมานะเดี๋ยวเราจะต้องไปเชียร์วันที่เท่าไหร่ยังไงคะ
อ่า วัน ที่ หก มิถุนายนครับผมที่
อืม
Impact Arena เมืองทองธานีจองบัตรได้แล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ไปเจอกับพวกเรา ร้อยสามสิบ ชีวิตสนุกแน่
คอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ครั้งแรกของโลก
คอนเสิร์ตยักษ์ใหญ่นะคะแล้วเตรียมฟินเตรียมจิกหมอนสำหรับ
โอเค โอ้ครับ
ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณนะ